อืมป๊อด
โอ้ นี่เป็นไหน
อู้ แต่เมื่อวานนี่บ่
หอมมึงอ่ะ
เจ้าเหรอจบนี่บดอีดี
เหมือน โอ
ป๊อด้
สุดยอดสุดยอดแล้วนะนี่มันสมงัวโตเลยตัวนี้
ป๊อดมัน เออกินน้ำกันด้วย
อืมมันกันมันกัน
เลย นี่มันยัง
มีหยังมากิน
นี่ยัง กูมีตำบักหุ่ง
โอ้ยกูมีสมหยัก
แซ่บปานนั้น
อืม
อืม เทลงเลยแน่จริงอ่ะ เทลงเลย
แกที่ห้องแหนมแหน่จิ๋มแกที่
เกอยู่แล้ว
เอาเลยลูกพี่
โอ้ยมันบ่แซ่บซ้ำส้มตำดอก
โอ้ยบ่แซ่บซ้ำสม
เบิ้งเบิ้งเสียง
มันบ่แซ่บอีหลี
ปอ
โอ
ด้
น้ำส้มแตก
ไหน
น้ำแตกแล้ว
มัน
นี่ เดี๋ยวคนละถาดดิ
มันคนมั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 นกระจอกส้มนะ
อือหือปอด
โอ้ยส้มหยังคือกระจอกแท้
อื้อหือ
บอกกันจอกเด้อ
เบิ่งดูนี่พี่น้อง
ปา
โอ้บักพริก
กระจอกได้เนาะ
โอ้ยเบิดกกหนึ่งบ่ได้นี่ไปตองนี่
สู่ตำบักหุ่งบ่ได้
เบิ้ง เบิ้งเสียง
เอามาเบิ่งนะหามาเบิ่งนะ
เบิ้งฟัง
แล้วว่าจะใส่แต่ผงชูรสจะซื้อได้น่ะ
สู่ตำบักหุ่งเขาบ่ได้นี่
เด้อ สังเกตตัวเท
ชิวาก
อู้ย
นี่เป็นไหน
พี่พี่
กูบ่บ่ให้
อันไหนแซ่บกว่ากันบ่
ที่เด็ด
เข่าขึ้นหน่อยหรอปะ
ผู้ใดละกินผู้ใดละกิน
ผู้ใดละกินตะกล้องบ่
บ่น้อยธรรมดาเย็นพร้อม
เย็นพร้อม
ดีนะบ่แข็งอีก
อ่า
มึงมากินของกูเด้อ
มึงเก๋มาอยู่ของกูเด้อ
อืม
โอ้โห
ป้าดพี่น้อง
เบิ่งพี่น้องตำบักหุ่งครับเผ็ดๆครับใส่สุรสครับ
อยู่น้ำอยู่น้ำละเอียดเอียด
อืม
มาทีมแดงเฮากินเฮา
กินส้มกันเป็น
บ่แซ่บหรอกมีแต่ผงชูรส
โอ้ยบ่สู้
ก็คือครับพี่น้อง อืม
บ่สู้
เนี่ย
อืม
อืม บ่สู้
นี่พริกพี่น้องมึงเน่า
อืม
อืม
โอ้ตำบักหุ่งไหม
มีผักแก้มหมด
โอ้ยน้ำลายไหล
อืม
โอ้โห
อืมอืมเฮ้ย เฮ้ย
คำฟังคำฟังแล้วคำฟังแล้วคำฟังแล้ว
เฮ้ย
อืม
มึงพี่น้อง มึงพี่น้องเฮ้ย
มึงกำมันเรื่องแล้ว
อืม
อืมมา
เฮ้ย
เฮ้ย
เออ
ไปซิมเบิ่ง
อืม
มันคืออิหยังบ่
อืม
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 อ่าชิมนะ
อืม
เอาสิมึง
อืม
อืม
อ๋อทีมสีส้มกับทีมสีแดงผมว่าท่านได้จับมือกันนี่มันจะเข้ากันดีเด้อนี่
อืมแม่บอกครับ
ไม่ต้องทะเลาะกันดอกจับมือกันเออตำบักหุ่งกับแหนมกินน้ำกันนี่มันแซ่บ
แม่นบ่ เอาเขาสั่น เขาสั่นก็กินน้ำกันแล้วเนาะโอ้มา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 โอ้
อืมกินกินกินอืม
อืมเฮา
แบบนี้ก็ดีก็แล้วครับ
เว้าถือเว้าถือกันเนี่ยเว้าถืออยู่เว้าถืออยู่
อืมกินกิน
จับมือกันนี่เฮาได้เป็นหมู่บ้านใหญ่
อืม
อืมว่าแล้ว
อืม หมู่บ้านใหญ่ฮักแพงกันคือเก่า
เนี่ยกินได้แบ่งกันกินทุกคน
แมน
อืม
อืม
อืมอืมอืมครับ
เอาให้ให้จำให้จำอยู่
อืม
อืมมามา
อืมแซ่บๆเลย
ย่างย่างนะ มันบักพริก
อืมอืม
อืม
อืมแซ่บบ่
อืมอืม
คุณน่ะเปิดดิแหนมแหนมเจ้าก็ใหญ่เนาะ
โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่
แหนมใหญ่แหนมใหญ่
ส้มตำข่อยเป็นไดบัดนี้
โอ้แซ่บแซ่บ
นั่นเห็นบ่เฮาจับมือกันแล้ว
เป็นน้ำอันใส่อันปลาแดก
เขาจากอุดร
ไปได้อันไหน
ปลาแดกอุดร
ของแซ่บ
อืม
อืม
ขวดจักบาท
อืม
ยี่สิบบาท
ไม่บาทอืมบ่แพงเลย
อืมบ่แพง บ่แพงเลย
ยี่สิบบาทหนึ่ง
แม่นครับ
ไอ้ปลาแดกนุ่งพ่อนเขาไปซื้อเมื่อไหร่เท่าไหร่ก่อน
หกสิบบาท
พวก
อืม
นี่เหลือ
หาเงินไปว่าเป็นเลย
เออมึงต้องบอกว่าจะสามหมื่นห้า
อ๋อ เอาแพงโพด
พี่น้องมึงครับ
นะ
อืม
อืมครับแหนมเขาลกกับแซ่บเนาะ
สมหมู
ผมผมงัว
โอ้สมหมู
อืม
สมงัว
อือหือ
อืมมาสาวหลวงเขาข้าง
จ้าจ้าจ้าอุ้ยเกินแสบเกินแสบเลยหุ่นนะป้าดเบิ่งไอายแล้วกินกระแสบน้ำแล้ว
อืม อืม ครับบ่ล่ะจะว่า
คักเขาแล้ว
อืม
ป้าด
อืม
คุณน่ะ
บางคนอาจจะคิดว่าบ่เผ็ด
อืม
อืม
เผ็ดครับ
หักออก
เฮ็ด
เผ็ด
เผ็ดก็หักออก
อืม
อืม
พริกปลอม
ไปไหนเอาจับมือกัน
พริกปลอม
อันนี้มันสมงัวโตด้วยตัวนี้
เออกินน้ำกันด้วย
อืมน้ำกันน้ำกัน ผมว่าวะ
อืม พี่น้องสมหัวมันใหญ่ครับ
เพื่อนสมขาเอาขามาเห็ดเลย
โคตรพ่อโคตรแม่
รวม
สม
แม่สม
อืม
ใส่พริกไปจังหน่อย
ครับโอ้ย
ยางก็เนาะ
ยางกระติ้วบ้านเขาเอิญยางกระติ้ว
ยางกระติ้ว
มาจานมอด
เอิญหยัง
มาจับมือกันห้องหาอืมบ่
โอ้โห
ไปน้ำกัน
อืมจับมือบองดองกัน
ฟองดองแล้ว
ปองดอง
อืม
บองดองเราเป็นหนึ่ง
อืม
อืม
ซื้ออย่างเดียวได้ช่วงนี้
เพื่อครอบ เพื่อเพื่อครอบครัวเขา อืม
การแสดง
ไปมีเจตนายัง
เออนี่เกตนายังหรอก
อยากพูดแค่ว่าอยากให้เข้าไปได้สวย
สวย
ไปได้ดี
อืม
เอาละเอาละเอาเรื่องอื่นเหรอ
ยังให้เต้นมังกรเนาะขาย
ได้ดี
อีหลี
ผ่านว่าซื้อเต้นกูอีกบ่เนี่ย
เต้นมังกรดาวเจ็ดบาทตอนนี้ปีนตาได้พร้อม
มึงพี่น้อง
ได้เงินเหรอไปเต้น
มึงพี่น้องเบิ่งมึงนี่
บู๊ยมันคุยมันขวดเอา
โอ้ มึงหิวมาใส่ไอ้
ของเนี่ย
สุดอันที่สร้างเขามาน่ะก็คือ ยกเลิกแล้ว
ยกเลิกยกเลิก
บ่กิน
โอ้ก้อนหินสมเป็นปะ
ก้อนหินสุ่ม
อืม
มาเช้าอยู่
จ้าโอ้
เอา
น่ะ
ขอบคุณหลายๆครับผม อ่าอาจารย์ฝ้ายมีคะสาวอุดรบ่าวอุดรแล้วก็ อ่าปอบดำหรือต้นฮักแล้วก็ เฮียเล่
ครับผม
เฮียเล่ดาวเจ็ดบาทแล้วก็ มอสกาฬสินธุ์นะครับผม ขอบคุณหลาย
อันนี้ไม่ได้ซื้อเลยนะอันนี้ก็ส้มเหมือนกันนะ
ๆอืมส้ม
ไม่ได้ซื้ออะไรนะ
อันนี้ส้มตำอันนี้ส้มตำใส่ใส่อันนี้แดงๆครับผม ใส่มะเขือเทศแดง
สมมะเขือสมมะเขือเทศสมมะนาว
ๆผมเหมือนเนาะ
มันกันนะเอียงเลยเป็นกันนะ
อืม เฮ้ย
อืม
อืมโคตรสมกูนะเอ้าเป็นไฟแซ่บปะนัวนัว
อืม ใช่แล้วพี่น้อง
เอามาตะกล้องมาโอ้ย
อันนี้รส อันนี้
กูนะ
เป็นฝีมือการตำมะฮุ่งของ สาวอุดร
แซ่บครับครับโอเค
อือหือ
มันกินอยู่เพื่อนมั้
เฮ้ย
เอ้ยหมูน้ำมัน
งอไปเลย อืม
ข้าเนี่ย
เขาทางเขามากกับไปกินเนาะมึงเนี่ย
อือหือสมนะ ต้องมกเนาะ
จ้ะ
อันนี้เฮ็ดยังกินเฮ็ดแบบใดครับนี่เป็นมาแบบนี้แล้วบ่
ใช่ค่ะ
อันนี้คือเฮ็ดเองเลยป่ะครับ
จ้าไอเด็กเมดหมู่บ้านมั้งมื้อนี้มื้อเช้าหมู่บ้านหมู่บ้านเนาะ
โอ้
หืมถ้าผมว่าจะกินนะ
เอ็ดหมู่บ้านจ้าหมู่บ้าน
เป็นไร
เอ็ดเอ็ดคลิปอะไรไปกิน
อือหือ
แบบค้ำๆนะกินค้ำๆอ่ะนะ
นี่บ่เดี๋ยวใส่อันนี้บ่มันนัวๆนะ
ขนาดขำๆนี่
แม่นอยู่บ่นี่ของเจ้า
นี่ควรเนี่ย
นี่ละ นัวๆนี่ละ
อืม
อืมพี่น้องมึงครับ
นัวคัก
นัวบ่นัวบ่มัน
มึงเนาะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่ฝ่ายกันแล้วตีความนัวความแสบเบิ่งหนวดพุ่นน่ะ
นี่นี่
โอ้โห ไปไหนไปไหนนัว
นัว ไอ้ต้นนะบ่
เติมความนัว
นัวนัว
โอ้โห ปลาแดกเข้มข้น นัว
เฮ็ดหมู่บ้านนี่นัวเนาะหายเนาะ
หมู่บ้านนี่
อือหือ บ่ได้กินข้าวแต่เมื่อวานนี่บ่
อ๋อมึงอ่ะ
เจ้าเหรอ
อืม
ข้าวจบคลิปเด้อแล้วบ่จบนี่บ่ดีเด้อ
เหมือนนี้ โอ
ป๊อด้
สุดยอดสุดยอดเลยมันเนาะ
ป๊อดมันตีน้ำหนวดนะแม่ โอ้แซ่บเลย